จริงๆแล้วนะครับ ร่างกายของเราไม่ได้มีโซนหัวใจ ห้า โซนครับ วันนี้ผมจะมาไขความลับอธิบายให้ฟังกันแบบเข้าใจเลยครับ การวัดโซนหัวใจนะครับ หรือว่าการบอกความหนักในการออกกำลังกาย เป็นการทำให้เราออกกำลังกายได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ว่าแต่ละโซนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับในร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีการแบ่งโซนหัวใจแบบเป็นโซนหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่หรือห้านะครับ พวกนี้เนี่ยไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงครับ ภาพรวมใหญ่ๆนะครับ ร่างกายมีการออกกำลังกายเป็น สอง ระบบครับ ระบบแรกเราเรียกว่าเป็น aerobic exercise นะครับ ระบบที่สองเราเรียกว่าเป็น anaerobic exercise นะครับ aerobic exercise หมายถึงการออกกำลังกายแบบเบานะครับ ค่อยเป็นค่อยไป เราจะใช้พลังงานนะครับ โดยใช้ออกซิเจนหายใจเข้าไปนะครับ สู่ระดับเซลล์ และปล่อยเป็น เอ ที พี ออกมาเป็นพลังงานในการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายชนิดนี้ดีต่อสุขภาพ ดีต่อใจนะครับ ใช้พลังงานจากไขมันเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เราสุขภาพยั่งยืนแล้วก็แข็งแรงครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น anaerobic exercise นะครับ หรือเป็นการออกกำลังกายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ร่างกายเนี่ยจะดึงพลังงานมาจากการใช้พลังงานจากตัวไกลโคเจน หรือว่าน้ำตาลในร่างกายนะครับ แล้วก็ในเลือดทำให้เป็นพลังงานเกิดขึ้นนะครับ การออกกำลังกายแบบนี้เป็นการออกกำลังกายแบบหนักนะครับ เช่นหนักมากๆเลย วิ่งเร็วๆ หรือว่าปั่นจักรยานเร็วๆนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เราเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ aerobic exercise เรามีเส้นเส้นหนึ่งเราเรียกว่า aerobic threshold นะครับเลเส้น aerobic threshold ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายต่ำกว่า aerobic threshold เป็นการออกกำลังกายแบบเบามากๆเลย ใช้พลังงานจากไขมันค่อนข้างเยอะ เลือดนะครับไม่มีความเป็นกรดเกิดขึ้นเลยนะครับ สามารถออกกำลังกายยาวๆได้นะครับ เป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจริงๆสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว มีโรคหัวใจเยอะๆ การออกกำลังกายแบบนี้ค่อนข้างปลอดภัยมากๆ เพราะว่าเลือดไม่เป็นกรดทำให้หัวใจไม่มีปัญหากล้ามเนื้อไม่ล้าครับพอเราเลยการออกกำลังกายแบบ aerobic threshold ขึ้นมา ร่างกายจะเริ่มออกกำลังกายหนักมากขึ้นเล็กๆน้อยๆ หรือตรงที่ประมาณโซนสองปลายๆถึงสามของของการออกกำลังกายในโซนหัวใจนะครับ การออกกำลังกายแบบนี้นะครับยังใช้พลังงานหลักจากตัวไขมันอยู่นะครับ แต่จะเริ่มมีคาร์โบไฮเดรตเป็นการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น ความเหนื่อยจะเริ่มเยอะขึ้น แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเกินไป ตรงจุดนี้ผมถือว่าเป็น sweet spot ในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เพื่อเพิ่มความฟิตนะครับ หรือเรียกว่าถ้าเป็นนักวิ่งเรียกว่าเป็นการวิ่งแบบ base easy run นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง มีไมโตคอนเดรียที่เพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อที่ทนทานมากขึ้นนะครับ พอเราออกกำลังกายหนักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเลือดเริ่มเป็นกรดมากขึ้นนะครับ จะถึงจุดจุดหนึ่งที่เลือดเนี่ยเริ่มเป็นกรดมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าเราเจาะดูแลคติกหรือแลคเตตนะครับ ก็จะมีแลคเตตที่คั่งแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เราเรียกช่วงนี้นะครับที่ anaerobic threshold นะครับ เป็นเส้นที่สองนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ร่างกายบอกว่าช่วงนี้ร่างกายล้ามากแล้ว มีกรดมากขึ้นแล้วนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบหนักจริงๆแล้วอะไรที่เลยจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คือการออกกำลังกายแบบโซนห้านะครับ หรือว่าเป็น เอช ไอ ไอ ที เป็นการออกกำลังกายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ใช้พลังงานจากตัวคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กลูโคสในเลือดเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทวนใหม่เรามีเส้นสองเส้นนะครับ เส้นนี้คือ aerobic threshold เส้นนี้คือ anaerobic threshold นะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายต่ำกว่า aerobic threshold มันคือประมาณโซนหนึ่งถึงโซนสองต้นๆนะครับ ถ้าเลย aerobic threshold ขึ้นมาก็เป็นเป็นประมาณโซนสอง โซนสาม แล้วก็โซนสี่ พอถึงโซนสี่แบบหนักๆมากๆนะครับ เลือดเริ่มเป็นกรดมากขึ้น มากขึ้นเร็วๆ เราเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็น anaerobic threshold นะครับ เลยขึ้นมาก็จะเป็นโซนห้านะครับ พอเราได้ค่าพวกนี้แล้วเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวโซนหัวใจนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันต้องการทำล้อไปกับตัว aerobic threshold กับ anaerobic threshold เพื่อทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้ตรงจุดตรงเป้าหมายมากขึ้นครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าโซนหัวใจเราไม่ตรง เราก็จะได้ค่า aerobic threshold กับ anaerobic threshold ที่ไม่ตรงตามไปด้วย และทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยครับไม่บรรลุเป้าหมายไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถรู้ค่า aerobic threshold กับ anaerobic threshold ได้นะครับ โดย สอง วิธี วิธีแรกคือการตรวจ CPET หรือว่า vo two max นะครับ เราสามารถรู้ได้ว่า aerobic threshold เราอยู่ที่ heart rate ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ความเร็วในการวิ่งเท่าไหร่ อยู่ที่ความหนักของความรู้สึกประมาณเท่าไหร่ anaerobic threshold อยู่ที่ heart rate เท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ ความหนักของการวิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วสามารถเอาค่านี้ไปใช้ในการปรับโซนใหม่นะครับ ให้ตรงมากขึ้นได้ หรืออีกวิธีหนึ่งคือใช้การเจาะเลือดนะครับ ดูค่าแลคติกหรือว่าแลคเตตในเลือด แต่ต้องเจาะเลือดนะ ก็สามารถดูได้ว่า lactate threshold แอล ที หนึ่ง หรือว่า aerobic threshold อยู่ที่ตรงไหน lactate threshold สอง หรือว่า แอล ที สอง นะครับ อยู่ที่ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถหาโซนได้แม่นยำมากขึ้นครับ พอเราได้ค่า aerobic threshold กับ anaerobic threshold ของเราเองแล้วเนี่ย เราสามารถดีไซน์การออกกำลังกายได้ตรงจุดมากขึ้น คนไหนก็ตามจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยั่งยืนของชีวิต ออกกำลังกายประมาณโซนนี้ คนไหนก็ตามต้องออกกำลังกายเพื่อจะไปแข่งกีฬาเพื่อทำ พี บี มาราธอนต้องออกกำลังกายประมาณโซนนี้ คนไหนก็ตามที่ต้องการ HIIT ต้องการลดน้ำหนัก ต้องการเพิ่มความฟิต เพิ่ม vo two max ต้องออกกำลังกายประมาณโซนนี้นะครับทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้ตรงจุดแล้วก็คมมากขึ้นครับ ถ้าใครต้องการออกกำลังกายตรงจุดและตรงมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำการตรวจ vo two max เนี่ยก็จะช่วยได้ดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถกรองพวกโรคหัวใจคลื่นหัวใจผิดปกติคลื่นหัวใจขาดเลือดได้ระดับหนึ่งด้วยครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ